สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ ตอนนี้นักเรียนอยู่กับคุณครูธเนศ ดิ้นสกุลนะครับ กับรายวิชาทัศนศิลป์นะครับ ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นั่นเองครับ วันนี้นะครับพวกเราอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 2 ครับ กับเรื่องของการจัดองค์ประกอบและการสื่อความหมายในงานทัศนศิลป์ครับ ซึ่งในหน่วยการเรียนนี้นะครับ มาตรฐานการเรียนรู้นะครับ อยู่ในมาตรฐานการเรียนรู้ที่ 2.1.1 นั่นเองครับ ตัวชี้วัดครับระบุปัญหาในการจัดองค์ประกอบศิลป์และการสื่อความหมายในงานทัศนศิลป์ของตนเอง และบอกวิธีการปรับปรุงงานให้ดียิ่งขึ้นครับ นักเรียนครับต่อมาเรามาดูจุดประสงค์การเรียนรู้กันดีกว่านะครับ มีทั้งหมด 3 ข้อด้วยกันนะครับ ข้อที่ 1 ครับ อธิบายปัญหาและวิธีการปรับปรุงด้านเอกภาพให้เหมาะสมกับงานทัศนศิลป์ได้ ข้อที่ 2 ครับ วาดภาพตามจินตนาการให้มีเอกภาพ โดยเลือกใช้วัสดุอุปกรณ์ให้เหมาะสมกับภาพได้ และข้อที่ 3 ครับ เห็นความสำคัญของเอกภาพที่เหมาะสมกับงานทัศนศิลป์นั่นเองครับ ต่อมานะครับมาดูผังสาระการเรียนรู้กันก่อนนะครับ ในเรื่องของการจัดองค์ประกอบและการสื่อความหมายในงานทัศนศิลป์ เราจะแบ่งเป็น 2 ส่วนด้วยกันนะครับ ส่วนที่ 1 คือปัญหาในการสื่อความหมาย และส่วนที่ 2 ครับปัญหาในการจัดองค์ประกอบครับ ซึ่งปัญหาในการจัดองค์ประกอบวันนี้นะครับ คือปัญหาด้านเอกภาพนั่นเองครับ ซึ่งเป็นปัญหาที่หลายๆคนนะฮะเจอแต่ไม่รู้ว่าเนี่ยมันคือปัญหาเรื่องของเอกภาพ เดี๋ยวเรามาดูดีกว่านะครับว่าเอกภาพคืออะไร หลายคนนะฮะอาจจะสงสัยคำนี้นะครับ ไม่เคยพบไม่เคยเห็น เรามาดูนะฮะว่าเอกภาพเนี่ยอ่านว่าเอกภาพ เอกภาพหมายถึงอะไร มีใครพอรู้ช่วยครูตอบได้บ้างเอ่ย มีคนยกมือตอบแล้วนะครับ ชื่นชมเลยเก่งมากนะครับ ดีมากนะฮะ เอกภาพหมายถึงความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนะครับ ความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันในงานศิลปะเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเราจะค่อยๆเรียนรู้กันในวันนี้ครับ ใครพร้อมที่จะเรียนรู้แล้วบ้างยกมือให้ดูสิครับ สุดยอดเลยนะครับ ถ้าพร้อมแบบนี้แล้วมาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ คุณครูจะมีภาพให้นักเรียนนะครับ สังเกตและตอบคำถามดังต่อไปนี้ครับ จากภาพนี้ครับ อยากถามนักเรียนว่าปรากฏสิ่งใดบ้าง และมีลักษณะอย่างไรในภาพผลงานนี้บ้างครับ ใครพอที่จะตอบได้บ้างเอ่ย มีคนตอบมาแล้วนะครับ นั่นก็คือในภาพนี้นักเรียนจะพบว่ามีต้นไม้ และเรือใบใช่ไหมครับมีเรือใบอยู่ด้วยนะครับมีลักษณะก็คือ เอนและทิศทางของภาพต้นไม้และเรือเนี่ยเอนไปในทางขวาเหมือนกันเลยนะครับลองสังเกตสิต้นไม้ก็เอนเรือใบด้านหลังก็เอนไปในทิศทางเดียวกันนะครับยังไม่หมดเพียงเท่านี้ครับยังมีภาพที่น่าสนใจ ภาพนี้น่ารักมากเลยใช่ไหมครับภาพที่น่ารักแบบนี้ครับสังเกตให้ดีและตอบคำถามดังต่อไปนี้ครับคำถามนั้นถามว่าจากภาพปรากฏสิ่งใดบ้างและมีลักษณะอย่างไรบ้างจากภาพนี้ใครเห็นแล้วใครสังเกตได้แล้วลองตอบมาหน่อยสิครับ สุดยอดเลยถูกต้องด้วยนะครับคำตอบก็คือมีนกฮูกนะครับ2ตัวเนาะอยู่บนต้นไม้แล้วก็มีพระจันทร์เสี้ยวนั่นเองนะครับสีที่ใช้ส่วนใหญ่เป็นสีเข้มนะฮะแล้วก็มีสีดำด้วยนะครับในพื้นหลังที่เป็นท้องฟ้าเนาะแล้วก็มีอะไรอีกครับ มีพระจันทร์เสี้ยวที่เป็นสีเหลืองนะครับภาพนี้น่ารักมากเลยเนาะยังมีภาพต่อไปที่น่ารักไม่แพ้กันนะครับสังเกตภาพนี้ให้ดีและตอบคำถามนี้ครับคำถามถามว่าจากภาพปรากฏสิ่งใดบ้างและมีลักษณะอย่างไรบ้างจากภาพนี้สังเกตให้ดีใครตอบได้ยกมือตอบได้เลยครับ สุดยอดนะฮะคำตอบมาแล้วนะครับมีคนตอบแล้วเก่งมากใช่แล้วครับสิ่งที่อยู่ในภาพคือต้นไม้พุ่มไม้มีอะไรครับมีเด็กนกผึ้งกบแล้วก็พระอาทิตย์นะฮะเป็นภาพที่มีรายละเอียดเยอะแยะมากมายเลยเนาะสีที่ใช้ครับส่วนใหญ่เป็นสีอ่อนนะฮะแล้วก็มีสีสันที่สดใสด้วยนะครับนักเรียนครับจากภาพทั้ง3ภาพที่พวกเราได้สังเกตและตอบคำถามไปนะครับจะปรากฏดังนี้ครับภาพที่1ทิศทางของภาพต้นไม้และเรือเอนไปในทิศทางขวาเหมือนกันเลยภาพที่2ครับนกฮูกต้นไม้และพื้นหลังเนี่ยโทนสีที่ใช้ส่วนใหญ่เป็นสีเข้มแล้วก็สีดำนะครับเป็นโทนสีเดียวกันด้วยเนาะสุดท้ายครับภาพที่3ครับส่วนประกอบต่างๆของภาพนั้นนะครับโทนสีที่ใช้ส่วนใหญ่เป็นสีอ่อนแล้วก็มีสีสันสดใสเหมือนกันเลยครับเป็นไปในทิศทางเดียวกันครับความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันองค์ประกอบในภาพเป็นไปในทิศทางเดียวกันทั้ง3ภาพนี้เราจะเรียกว่าเอกภาพนั่นเองครับเพราะฉะนั้นแล้วนี่คือลักษณะของเอกภาพในงานทัศนศิลป์นั่นเองครับต่อจากนี้นะครับคุณครูนะครับมีกิจกรรมวิเคราะห์เปรียบเทียบมาให้พวกเรานะครับร่วมทำไปพร้อมกันเลยนะครับโดยนักเรียนนะครับจะต้องวิเคราะห์เปรียบเทียบทั้ง2ภาพนี้นะครับว่ามีความเหมือนหรือความต่างกันอย่างไรบ้างนั่นเองครับสังเกตภาพที่1และภาพที่2ให้ดีใครคิดว่าเหมือนกันเนี่ยไม่ใช่นะฮะทั้ง2ภาพนี้มีความแตกต่างกันอยู่ลองสังเกตให้ดีตั้งใจสังเกตอย่างจริงจังเลยครับ พร้อมหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วเรามาดูภาพที่1กันครับภาพที่1นั้นนะครับทิศทางของเรือหันคนละทิศทางเลยใช่ไหมครับเรือลำหน้ากับเรือลำหลังเนี่ยหันไปคนละทิศเลยนะครับแต่ภาพที่2ครับทิศทางของเรือเป็นอย่างไรครับหันเป็นทิศทางเดียวกันเลยนะครับคนที่ตกปลาอยู่บนเรือก็หันไปทิศทางเดียวกันนะฮะภาพที่1ครับทิศทางของต้นหญ้าเอ็นไปทางซ้ายนะฮะส่วนภาพที่2ครับทิศทางของต้นหญ้าเอ็นไปทางขวานะครับสองภาพนี้ก็เลยไม่เหมือนกันเนาะนักเรียนครับต่อมานะครับครูอยากถามว่าภาพใดมีความเป็นเอกภาพภาพที่1หรือภาพที่2ครับ คำตอบก็คือภาพที่1เนี่ยเป็นภาพที่ขาดเอกภาพแล้วภาพที่2เนี่ยเป็นภาพที่มีเอกภาพนะครับมีความกลมกลืนกันด้วยนะครับนักเรียนครับเรามาดูภาพที่1กันก่อนนะครับ ภาพที่1เนี่ยเป็นภาพที่ขาดเอกภาพใช่ไหมครับตำแหน่งของภาพประกอบต่างๆเป็นอย่างไรครับสังเกตภาพที่1ให้ดีสิครับ มีคนตอบได้แล้วนะครับสุดยอดเก่งมากนั่นก็คือตำแหน่งของภาพนั้นกระจัดกระจายไปคนละทิศคนละทางเลยเนาะนี่แหละถึงเรียกว่าปัญหาด้านเอกภาพครับปัญหาด้านเอกภาพนั้นนักเรียนคิดว่าเราจะแก้ไขอย่างไรได้บ้างเอ่ยเดี๋ยวมาดูกันนะครับภาพที่ขาดเอกภาพลักษณะเป็นอย่างนี้เนาะส่วนภาพที่มีเอกภาพลักษณะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับปัญหานี้นะครับจะแก้ไขโดยการเปลี่ยนมุมมองใหม่นะครับเปลี่ยนตำแหน่งของสิ่งต่างๆในภาพให้ลงตัวนะครับแล้วก็มีการรวมตัวเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันไม่แยกออกจากกันนะครับเมื่อดูแล้วมีความเป็นอันหนึ่งกันเดียวในภาพเราถึงจะเรียกว่าภาพที่มีเอกภาพนั่นเองครับเพื่อนักเรียนนะครับเข้าใจในเรื่องของปัญหาด้านเอกภาพมากยิ่งขึ้นในวันนี้นะครับคุณครูมีคลิปวิดีโอเกี่ยวข้องกับปัญหาด้านเอกภาพมาให้พวกเราได้ศึกษาเรียนรู้ไปพร้อมกันด้วยนะครับใครพร้อมที่จะชมคลิปวิดีโอแล้วบ้างเอ่ย ทุกคนยกมือแบบนี้แสดงว่าพร้อมแล้วเพราะฉะนั้นพวกเราไปชมคลิปวิดีโอพร้อมกันเลยครับ
ปัญหาด้านเอกภาพ มาดูปัญหาด้านเอกภาพกันนะครับ การวาดภาพที่ขาดเอกภาพทำให้องค์ประกอบในภาพกระจัดกระจายไปคนละทิศทาง ภาพที่ออกมาจึงไม่น่าดู ปัญหานี้แก้ไขได้โดยการเปลี่ยนมุมมอง เปลี่ยนตำแหน่งของสิ่งต่างๆในภาพให้ลงตัวนะครับ ภาพที่ดีควรมีเอกภาพ คือมีการรวมตัวไม่แตกตัวออกจากกัน เมื่อดูแล้วมีความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันในภาพนะครับ
นักเรียนครับ หลังจากที่เรานะฮะได้ชมคลิปวิดีโอนะครับเกี่ยวกับปัญหาด้านเอกภาพไปครูเชื่อมั่นว่านักเรียนพอจะเห็นวิธีการแก้ไขปัญหาด้านเอกภาพแล้วนะครับอย่าลืมนะครับปัญหาด้านเอกภาพเป็นปัญหาที่หลายคนเจอนะครับเวลาสร้างสรรค์ผลงานการวาดภาพระบายสี ต้องดูให้ภาพของเรารวมเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันภาพไม่กระจัดกระจายด้วยนะครับครูเชื่อมั่นว่าผลงานของนักเรียนที่ออกมาแล้วนะครับต้องสมบูรณ์และสวยงามทีเดียวครับในวันนี้นะครับต่อจากนี้เนี่ยนะครับคุณครูนะฮะมีกิจกรรมเกี่ยวกับการตอบคำถามมาให้พวกเราร่วมสนุกไปด้วยกันนะครับซึ่งคำถามเนี่ยจะให้เวลาของนักเรียนเพียงแค่3วินาทีเท่านั้นในการคิดและตอบคำถามครับใครพร้อมที่จะตอบคำถามแล้วบ้างเอ่ยยกมือให้ดูหน่อย ถ้าพร้อมอย่างนี้แล้วมาเริ่มดูคำถามข้อที่1กันเลยดีกว่าครับคำถามข้อที่1นั้นถามว่า ภาพที่มีเอกภาพมีลักษณะอย่างไรครับตัวเลือกกครับดูเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันขอดูแตกต่างกันคอดูสวยงามและงอดูมีจุดเด่น ควรจะตอบข้อไหนดีนะกขอคงอใครรู้แล้วยกมือตอบได้เลยสุดยอดเสียงตอบดังฟังชัดมากเก่งมากนะครับคำตอบก็คือข้อกอนะครับภาพที่มีลักษณะของความเป็นเอกภาพจะดูเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันไม่แยกออกจากกันนั่นเองนะครับ นักเรียนครับหลังจากที่พวกเรานะฮะได้ตอบคำถามไปแล้วนะครับเดี๋ยวมาสรุปกันดีกว่านะครับว่าปัญหาด้านเอกภาพเป็นอย่างไรบ้างนะครับครูจะให้นักเรียนร่วมกันสรุปความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับปัญหาด้านเอกภาพนะครับซึ่งปัญหาด้านเอกภาพนั้นเป็นการวางองค์ประกอบในภาพให้กระจัดกระจายไร้ทิศทางแตกแยกออกจากกันไม่เหมือนกันไม่คล้ายกันทำให้ภาพออกมาไม่สวยงามนักเรียนครับจากการเรียนในเรื่องของปัญหาด้านเอกภาพนะครับเดี๋ยวคุณครูนะครับจะชี้ให้เห็นว่าในการวาดภาพระบายสีนั้นนะครับควรมีเอกภาพในเรื่องใดบ้างเพื่อที่พวกเราจะได้เข้าใจมากยิ่งขึ้นและนำไปประยุกต์ในการวาดภาพระบายสีครับซึ่งปัญหาในการวาดภาพระบายสีในเรื่องของความเป็นเอกภาพนะครับควรจะคำนึงถึงดังต่อไปนี้ครับหนึ่งคือเรื่องราวของภาพนะครับจะต้องเป็นไปในทิศทางเดียวกันขนาดของรูปภาพนะครับจะต้องไม่กระจายไม่กระจัดกระจายกันเกินไปชนิดของสีที่ใช้โทนสีที่ใช้ตำแหน่งของภาพและทิศทางของภาพทั้งหมดนี้นะฮะจะควรมีเอกภาพเป็นไปในทิศทางเดียวกันภาพของเราจะได้สมบูรณ์และมีเอกภาพครับนักเรียนครับต่อจากนี้นะครับจะถึงช่วงของภาระงานและชิ้นงานกันแล้วนะครับในช่วงนี้นะครับพวกเราจะได้ทำภาระงานและชิ้นงานที่น่าสนใจนะครับเพื่อพัฒนาตนเองในเรื่องของความเป็นเอกภาพด้วยนะครับซึ่งงานในวันนี้เป็นอย่างไรบ้างมาดูกันเลยครับ ภาระงานและชิ้นงานในวันนี้นะครับคือคุณครูจะให้นักเรียนนะครับจินตนาการภาพต่างๆที่ตนเองชื่นชอบนะครับจากนั้นฝึกวาดภาพตามจินตนาการให้มีเอกภาพโดยให้นักเรียนนะครับเลือกใช้วัสดุอุปกรณ์ให้เหมาะสมกับภาพดังตัวอย่างที่อยู่บนหน้าจอครับจากนั้นก็เขียนชื่อภาพด้วยนะครับนักเรียนตั้งชื่อภาพเองได้เลยครับแต่ชื่อภาพจะต้องสอดคล้องกับผลงานที่นักเรียนสร้างสรรค์ออกมานะครับก่อนที่นักเรียนจะลงมือทำนะฮะครูอยากให้นักเรียนนะครับสังเกตเกณฑ์การประเมินชิ้นงานในเรื่องของการวาดภาพให้มีเอกภาพด้วยนะครับซึ่งมีระดับคุณภาพที่ 4 นั่นเองครับใครที่คิดว่าตนเองเนี่ยจะอยู่ระดับคุณภาพ 4 บ้างยกมือให้ดูหน่อยสิครับโอ้โหทุกคนมั่นใจแบบนี้เพราะฉะนั้นเรามาลงมือปฏิบัติชิ้นงานกันได้เลยครับ หมดเวลาแล้วนะครับนักเรียนครับจากที่คุณครูได้สังเกตนักเรียนนะครับผลงานของนักเรียนทุกคนเนี่ยดูแล้วน่าสนใจมากเลยนะครับนักเรียนสามารถนำเรื่องของความเป็นเอกภาพเนี่ยนะครับมาสร้างสรรค์ผลงานของตัวเองได้อย่างดีเยี่ยมทีเดียวครับผลงานของทุกคนจึงดูสมบูรณ์และสวยงามนะครับหลังจากที่พวกเราทำผลงานสวยงามแบบนี้ออกมาแล้วเนี่ยเรามาสรุปหลักการหลังการปฏิบัติกิจกรรมกันดีกว่านะครับในเรื่องของปัญหาด้านเอกภาพนั้นนะครับแก้ไขได้โดยการจัดตำแหน่งของภาพนะครับให้อยู่ในทิศทางเดียวกันนะฮะไม่แตกแยกออกจากกันนะครับจะทำให้ภาพเกิดความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกลมกลืนกันอย่างสวยงามครับภาพที่สวยงามเหล่านี้นะครับถือว่าเป็นภาพที่สมบูรณ์เลยนะครับ นักเรียนครับเมื่อนักเรียนได้ทำชิ้นงานเกี่ยวกับปัญหาด้านเอกภาพกันไปแล้วนะครับเดี๋ยวครูจะให้นักเรียนนะครับออกมานำเสนองานของตนเองนะครับผ่านทางช่องทางออนไลน์ต่างๆโดยที่ครูและเพื่อนๆนะครับจะร่วมการประเมินผลงานของนักเรียนนะครับพร้อมทั้งให้ข้อเสนอแนะเพื่อให้นักเรียนนะครับได้พัฒนาผลงานของตนเองได้ดียิ่งขึ้นต่อไปนะครับถ้าพร้อมแล้วนะครับนักเรียนเริ่มนำเสนอผลงานกันได้เลยครับ หมดเวลาครับนักเรียนครับนักเรียนนำเสนอผลงานได้ดังดีเยี่ยมทีเดียวครับภาพของนักเรียนสอดคล้องกับจุดประสงค์นะฮะเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่นักเรียนเห็นออกมาจากการนำเสนอของเพื่อนๆและตัวเองเนี่ยคุณครูต้องขอชื่นชมในความตั้งใจของทุกคนเลยนะครับนักเรียนครับเรามาดูตัวอย่างผลงานนักเรียนกันดีกว่านะครับวันนี้ครูมีตัวอย่างผลงานนักเรียนที่น่าสนใจจำนวน2ผลงานนะครับเป็นผลงานที่ไร้ปัญหาในเรื่องของการจัดผลงานในเรื่องของเอกภาพครับผลงานทั้ง2ชิ้นนี้นะครับมีเอกภาพในตัวอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้สีการจัดองค์ประกอบนะครับรวมไปถึงเรื่องราวในภาพด้วยนะครับถ้านักเรียนทำได้อย่างนี้นะครับปัญหาเรื่องความเป็นเอกภาพของนักเรียนจะหมดไปอย่างแน่นอนครับ นักเรียนครับในวันนี้นะครับพวกเราได้เรียนรู้ในเรื่องของปัญหาด้านเอกภาพไปแล้วนะครับครูหวังเป็นอย่างยิ่งว่านักเรียนคงจะนำความรู้ที่ได้เรียนในวันนี้นะครับไปปรับปรุงผลงานของตนเองให้ดียิ่งขึ้นนะครับแล้วก็เอาไปประยุกต์ใช้ ในการวาดภาพระบายสีของตนเองให้ดียิ่งขึ้นนะฮะผลงานดีๆของพวกเราที่ได้สร้างสรรค์และนำเสนอภายในวันนี้นะครับอย่าให้หยุดอยู่เพียงในห้องเรียนของเรานะครับเผยแพร่ผ่านช่องทางออนไลน์ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram หรือ Twitter ก็ได้นะครับเพื่อจะมีคนมากดไลค์กดแชร์ผลงานของเราอีกนะฮะคุณครูเป็นกำลังใจให้กับผลงานดีๆของพวกเราอย่างนี้นะครับสำหรับการเรียนในวันนี้นะครับก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ครับแล้วมาพบกันใหม่กับครูธเนศ ดิ้นสกุลในโอกาสต่อไปครับสำหรับวันนี้ต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ